ซื้ออะไรคะ คุณลูกค้าซื้ออะไรคะ ซื้อรองเท้าเหรอคะ ซื้อรองเท้าเหรอคะ เออ ซื้อรองเท้า เอาคู่นี้เหรอคะ โอ้ยเลือกใหญ่เลย เลือกใหญ่เลย ชอบเหรอคะ ชอบไหม โอ้ชอบ ชอบชอบชอบ บอกมาม้าเลย มาม้าหนูเอาคู่นี้ มาม้าหนูเอาคู่นี้ค่ะ มาม้าหนูเอาคู่นี้ค่ะ เอา <laughs> แม่ปอย ชอบนี่นี่เขาชอบคู่นี้แม่ปอย เขาไม่หนีจากคู่นี้เลยนะเนี่ย <laughs> พาหลานสาวมาเที่ยว จ้าเอ๋คุยกับป้าหน่อยจ้าเอ๋จ้าเอ๋กับป้าหน่อยจ้าเอ๋พี่เวอยากได้คู่นี้ค่ะ บอกพ่อพี่เลี้ยงเลย บอกพ่อพี่เลี้ยงด้วย นะอันนะนะอันนะอยากได้คู่นี้ค่ะนะอันนะ เขาชอบเขาชอบเขาเลือกใหญ่เลย บอกมาม้าเลยลูกเร็วบอกมาม้าซื้อให้เลย
จัดการเลยนะใส่มาลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดสามสิบเอง เออลดสามสิบ
แม่ปอยเลือกใหญ่เลยเอาเอาเอา เออ
แต่จะสามแปดสามเก้าค่ะ
โอ้ อยากได้อยากได้